แพงขึ้นประมาณสักสองเท่าถึงสามเท่าจากปกติ แต่บอกเลยว่าลับจริงเพราะว่าในแผนที่ยังไม่มีร้านนี้เลย รสชาติไม่เหมือนที่เราเคยกินแน่นอน ตั้งใจทำคลิปนี้เพราะว่าอยาก present ร้านนี้โดยเฉพาะจริงๆ คนที่มาเที่ยวสกีอยู่ที่ Niseko แล้วอยากเติมของหวานกินของหวานอะ ร้านนี้เลยจริงๆ อร่อยห้าดาว มาเที่ยวทั้งทีไม่อยากพลาดกินร้านอาหารอร่อยอร่อยอ่ะ ดูคลิปนี้ไว้ ช่วยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้ามา Niseko บอกเลยว่าค่าครองชีพการกินอาหารนะมันค่อนข้างแพงมาก แล้วเป้จะมาเล่าว่ารอบนี้เรากินอะไรบ้างร้านอะไรบ้างแล้วแบบราคาเป็นยังไงบ้าง แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เรามาเที่ยว Niseko มันเป็นฤดูสกี ซึ่งค่าครองชีพมันก็จะแพงขึ้นประมาณสัก สองเท่าถึงสามเท่าจากปกติในพื้นที่นั้น จากปกติที่เราเที่ยวเกียวโตโอซาก้าหรืออะไรก็ตาม แต่ที่เนี่ยจะแพงขึ้นสักสามเท่าเลย เป้จะมาเล่าว่าทริปเนี่ยเราไปกินร้านอาหารอะไรมาบ้าง แล้วก็ทุกคนดูจะได้แบบไม่พลาดเหมือนเรา สำหรับร้านแรกเลยเราไปกันดีกว่า ตอนเราลงฮอกไกโดเราไปกินที่ร้านราเมง
ปกติอะที่อื่นจะไม่มีเลย ที่อื่นจะเป็นพวกทงคัตสึชิโอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นแบบว่าน้ำซุปกุ้งก็อร่อยของซัปโปโรดังดัง
มันเป็นราเมงกุ้งซึ่งอร่อยมากจริงๆร้านเนี้ย
นี่ต่อคิวนะเว้ยนี่เพิ่งกี่โมงเก้าโมงสี่สิบคนต่อคิวขนาดเนี้ย
ร้านเนี่ยมันเป็นร้านดังมาก คือเราไปตอนเช้าอ่ะคิวยาวมาก แต่ก็สุดท้ายอ่ะเรารอกันไม่นานมากแล้วเราก็ได้กิน โดยปกติถ้าเราไปกินราเมงเราจะเจอราเมงทงคัตสึ ราเมงชิโอะ แล้วก็ราเมงมิโซะเนาะ แต่ว่าร้านเนี่ยจะเป็นราเมงเอบิ ซึ่งเขาอาจจะใช้เอบิมาทำเป็นน้ำสต๊อก ซึ่ง หอมมากแล้วก็เข้มข้นมาก ร้านเนี้ยดีจริงๆ แนะนำเลยไปดูคลิปแล้วจะช่วยให้ทุกคนได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น กินราเมงอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะตรงไปที่ Niseko เลย เราก็จะเข้าบ้านเข้าที่พักจัดอุปกรณ์จัดของอะไรให้เรียบร้อย ในวันนั้นอ่ะ เราก็แวะไปเช่าของเช่าอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เช็คอุปกรณ์เรียบร้อย คืนนั้นอ่ะ เราไปลองที่ร้านอาหารอินเดีย เป้ก็ทำคลิปออกมาเรียบร้อยแล้ว สำหรับร้านนี้ก็พูดตรงๆว่ารสชาติอ่ะมันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าเราชินกับรสชาติอาหารอินเดียที่ประเทศไทยที่มันแบบค่อนข้างหนืดมากกว่า แต่ว่าพอไปกินที่นู่นอ่ะ มันเป็นน้ำใสเราก็เลยแบบจะไม่ได้ถูกใจมาก แต่ว่า ราคาที่ Niseko ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันแพงกว่าสามเท่า
อันนี้ที่เฮียลงบอกว่า recommend ที่สุด
เออ ห้ามพลาด
อืม
เราไปใส่ถุงแล้ว
อร่อยอร่อย มันคล้ายๆเหมือน ขนมปังฝรั่งเศสที่ทากาลิอ่ะแต่ว่าแป้งไม่ใช่แป้งขนมปังด้วยมันแป้งนาน เออแต่รสชาติอย่างนั้นนะ
อ๋อ
ขนมปังฝรั่งเศสแผ่นราคาเท่าไหร่ พันหกร้อย โอ้ราเมงสองชาม
ไม่มันกำไร เจ็ดพันเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วร้านเนี้ย
เรากิน plain นานก็ประมาณเจ็ดร้อยเยนหรือว่านานที่เป็นแบบ garlic naan ก็พันกว่าเยนสำหรับร้านอินเดีย Taj Mahal ที่เราไปกินเราจะสกอร์ร้านทั้งหมดด้วยคะแนนห้าดาว สำหรับร้านเนี่ยเป้ให้ไปที่สามดาว ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าโดยราคาก็ค่อนข้างเจ็บปวดแล้วก็เครื่องเทศอร่อยต้องยอมรับว่าโอเคเครื่องเทศเขาอินเดียจริงๆแต่ว่าความหนืดอะไรเงี้ยเราชินกับรสไทยที่มันค่อนข้างมีเนื้อ ค่อนข้างหนามากกว่า
อร่อย
คืนนั้นพอเรากลับบ้านอ่ะมันเป็นช่วงแบบก่อนปีใหม่พอดีก็เพื่อนๆในบ้านเขาก็ทำคุกกี้กินกันเพื่อนเยอรมันอ่ะก็อบคุกกี้ที่เรียกว่า Vanillekipferl อันนี้ไม่แน่ใจว่าว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดูมันจะเป็นรูปพระจันทร์คือเขาบอกว่าเขาจะอบกินเฉพาะแค่ช่วงแบบช่วงปีใหม่ซึ่งตอนนั้นเราก็ไปปีใหม่พอดี ไปต่อที่ร้านที่สามสำหรับทริป Niseko เราอ่ะจะไปร้านที่เป็นเนื้อย่างเพราะว่าตอนนั้นไปอยากกินเนื้อย่างมากเฮียเขาบอกว่า เออเขาเคยกินร้านนี้มาก่อนเป็นเนื้อย่างเจงกิสข่านที่รสชาติไม่เหมือนที่เราเคยกินแน่นอนเพราะว่ากระทะอ่ะไม่ไม่ใช่กระทะปกติที่เราเคยกินที่ประเทศญี่ปุ่นจะเป็นกระทะโค้งเวลาเราย่างทั้งหมดอยู่รอบเตาอ่ะมันก็ทำให้ตัวไขมันอ่ะตรงเข้าไปตรงก้นกระทะแล้วมันก็กระเด็นกระดอนค่อนข้างรุนแรงถ้าทุกคนสงสัยอยากดูรายละเอียดก็ลองคลิกคลิปดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราข้ามไปที่การให้ดาวดีกว่าเป้ให้อยู่ที่สองดาวเต็มห้าดาว ร้านที่สี่จะเป็น canteen ที่เรากินตอนเล่นสกีร้านเนี่ยจะอยู่บนลานสกีเดี๋ยวเป้จะแปะ location ของร้านให้ก็ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่แปะ location ดีกว่าร้านจะเป็น canteen ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เวลาเราเข้ามาเราจะต้องกดตู้ kiosk เพื่อเลือกเมนูอาหารที่เราอยากกินหลังจากที่เราจ่ายตังค์เราจะเอาคูปองไปยื่นให้ที่หน้าครัวเราก็จะรับตัวบัตรคิวของทาง canteen มาแล้วก็นั่งรอ อันนี้รอไม่นานเลยรอแป๊บเดียวแต่ว่าตอนเราสั่งอ่ะพวกอาหารจะแยก station อย่างราเมงก็จะอยู่ station หนึ่งอาหารทอดก็จะอยู่ station หนึ่งแกงกะหรี่ก็จะอยู่อีก station หนึ่งแต่ละคนก็จะสั่งไม่เหมือนกันเลยก็มีเทมปุระมีราเมงแล้วก็มีแกงกะหรี่สำหรับตรงนี้ก็ถือว่าอาหารทั่วไปนะค่อนข้างใช้ได้ไม่ได้แบบหวือหวามากก็กลางๆแล้วกันอันนี้ให้ดาวเป้ก็ให้สี่เต็มห้าดาวแล้วกันเพราะว่ามันอร่อยแต่ว่าโดยราคาก็แพงอยู่เพราะว่ามันอยู่ Niseko ต่อกันร้านถัดไปกันเลยร้านเนี้ยเราไปเจอโดยบังเอิญเพราะว่าตอนแรกอ่ะเราจะไปร้านอีกร้านหนึ่งร้านนั้นน่ะปิดเราดูในละแวกนั้นอ่ะร้านเนี้ยเปิดพอดีแล้วก็รับโต๊ะเราเป็นโต๊ะสุดท้ายพอดีร้านนี้ไม่มีวันลืมจริงๆร้านนี้แบบอร่อยมากแต่ว่าเสียดายตอนตอนเราสั่งเขารับโต๊ะเราเป็นโต๊ะสุดท้ายซึ่งของอ่ะมันก็หมดไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้เราสั่งได้ทีละนิดอย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอร่อยจริงๆอันนี้แนะนำมากๆเราสั่งมาเป็นคาราเกะด้ง ร้านเนี้ยจะตั้งอยู่ที่ในเมืองคูชาน คูชานอ่ะจะอยู่ไม่ไกลจาก Niseko มาก ขับได้ประมาณ สิบห้า นาที อาหารที่นี่อร่อยมากๆ แล้วก็ราคาดีมากๆจริงๆ ราคาสมเหตุสมผลแล้วกัน ไม่ได้ถึงกับถูกมาก แล้วก็ไม่ได้แพง ค่อนข้างดี แล้วปลาที่นี่สดจริงๆ คุณภาพอาหารญี่ปุ่นไม่พลาดเลย เทมปุระก็อร่อยทอดกรอบมาก เราสั่งสั่งทุกอย่างอ่ะ แล้วเบิ้ลทุกอย่างเลย ร้านนี้ถ้าให้ดาวห้าดาวอ่ะ เป้ให้ห้าดาวไปเลย ไม่พลาดเลยสักนิด อันนี้จะเป็นร้านที่โอตารุแล้ว เพราะว่าเป้เล่นสกีสองวัน แล้วก็มีวันหนึ่งที่บาดเจ็บก็เลยต้องพัก แล้วเป้ก็เลยเลือกที่จะเดินทางโดยรถไฟไปที่โอตารุ ร้านนี้เป็นร้านที่บังเอิญเจออยู่ในห้าง มันเป็นร้านที่คนญี่ปุ่นอ่ะเขาต่อคิวกันยาวมาก โดยวิธีการสั่งก็คือเป้ก็จะถ่ายรูปยื่นให้เขาว่าเราอยากกินอะไร นี่ครับ ห้าร้อยห้าสิบ เยน อร่อยมากจริงๆ authentic ร้านนี้อร่อยมาก เป้ให้ห้าดาวเต็มห้าดาวเลย สุดยอดอยู่ที่โอตารุ เดี๋ยวแปะลิงก์ location ให้เหมือนกัน วิธีการสั่งคือคิวเราเราก็ไปนั่งที่โต๊ะ เราก็สั่งเขาว่าเราอยากกินอะไร แล้วก็ทีเนี้ยเป้ก็ยื่นรูปให้ว่าโอเค เราอยากกินรูปนี้นะ ก็ถ่ายไป เสร็จแล้วเขาก็ไปทำให้ กลับมาเสร็จ เขาก็จะยื่นจานให้เราใช่ไหมว่าโอเค อันนี้เมนูของคุณนะ เสร็จแล้วเป้ก็ต้องจ่ายตังค์เขาทันทีเลย เพราะว่า เหมือนเขาอ่ะจะกินกันอยู่ตรงเคาน์เตอร์บาร์ ก็กินครบจบอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์เลย ก็จะแบบ ไม่มีการมาแบบกินเสร็จแล้วค่อยจ่ายตังค์ อันเนี้ยจ่ายตังค์ก่อนแล้วค่อยกิน พอเป้กินเสร็จอะไรเรียบร้อย เป้ก็นั่งรถไฟกลับมาที่คูชาน แล้วก็เจอเฮียที่ Niseko แล้วเราก็นัดกินข้าวกัน มื้อเย็นอ่ะเราเลือกเป็นแฮมเบอร์เกอร์ เพราะว่าเพื่อนชาวจีนของเฮียเขาก็แนะนำมาว่าเออร้านเนี่ยเบอร์เกอร์เนื้ออร่อยนะ ลองมากินดู ออกสไตล์อเมริกันเลย เพราะว่าตอนเราเข้าร้านไปอ่ะก็มีแต่คนอเมริกันเลยในร้าน ร้านเนี่ยจะอยู่ตรงข้าม เจ อาร์ คูชานเลย ก็ข้ามถนนปุ๊บถึงปั๊บเลยจากคูชาน อันนี้ที่เราสั่งมาก็จะมี fries แล้วก็มีแบบเบอร์เกอร์ปลา เบอร์เกอร์เนื้อ double cheese ของเป้สั่งเป็น double cheese burger อันนี้ก็อร่อยนะ แบบเป้เป็นเบอร์เกอร์ lover อันนี้ก็ใช้ได้เลย แล้วก็มีนาโชเราสั่งมาแล้วก็ sharing กัน รวมอร่อย อ๋อ อย่างอันเนี้ยจะเป็นสไตล์แบบ smash burger ร้านเบอร์เกอร์เนี่ยก็จะถูกลงมากว่า ถ้าเราอยู่ Niseko เราขับมา สิบห้านาที อันนี้ก็จะถูกลงหน่อย Niseko จะราคาหนึ่ง แต่ว่าพอเราขับมาที่คุชานอ่ะ มันก็จะถูกลงหน่อย สำหรับราคาเบอร์เกอร์ที่ร้านเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้สำหรับละแวกนั้นเลย ถ้าให้ดาวอันเนี้ยเป้ให้สักสี่ดาวแล้วกัน ถือว่าอร่อยเลย ถือว่าอร่อย แต่ว่าเป้จะชอบ สไตล์เบอร์เกอร์ที่เป็นแบบอเมริกันเบอร์เกอร์ patty เบอร์เกอร์ที่เป็นแบบเนื้อหนาๆ จะไม่ค่อยชอบ smash burger เท่าไหร่ อร่อยเลยครับที่นี่ ร้านถัดไปอีกร้านหนึ่งที่เราเลือกก็ชื่อ Harvest Cafe จะเป็นร้านคาเฟ่ที่เฮียเคยมากินก่อนแล้วครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เลยอยากให้พวกเราได้ลองมากินกันบ้าง ร้านนี้จะเป็นสไตล์แบบกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักหน่อยตกแต่งสวยๆ ก็เขาจะขายทั้งอาหารแล้วก็คาเฟ่เพื่อนเฮียบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านเดียวในเมืองนั้นนะที่มี boba tea ทุกคน happy มาก รอบเนี้ยเราสั่งก็จะมีแต่ของหวานเลย ก็จะสั่งเป็นพวกสมูทตี้สั่งเป็นเครปอาไซก็มาลองกินลองแชร์กัน อันเนี้ยอร่อยเป้ให้ร้านเนี้ยห้าดาวไปเลยว่าอร่อยจริงๆสำหรับร้านของหวาน แต่ร้านนี้ยังมีของคาวด้วย ตอนนั้นเราอิ่มมากเราก็เลยแบบไม่ได้กิน เหตุผลที่อยากทำคลิปเนี้ย ต้องบอกว่าเป็นเพราะร้านนี้จริงๆ เพราะว่าเป้อะไม่ได้มีคลิปที่แบบนั่งพูดอยากทำคลิปเพื่อบอกร้านนี้เลย ใช้คำว่าร้านลับอีกแล้ว แต่บอกเลยว่าลับจริง เพราะว่าในแผนที่ยังไม่มีร้านนี้เลย มันเป็นร้านราเมงที่อยู่ในลานสกีอีกทีแล้วมันไม่มีเพราะว่ามันเป็นร้านของคนท้องถิ่นที่เขามาเปิดราเมงทั่วไปที่เรากินที่ Niseko จะตกอยู่ที่ชาม สามพัน เยน แต่ว่าร้านนี้จะขายราเมงอยู่ที่พันเยน ซึ่งถูกมากแล้วก็อร่อยมากๆจริงๆ ก็จะมีอาหารหลากหลาย แต่ว่าวิธีการสั่งเราไปสั่งหน้าตู้พอได้ ticket อ่ะเราก็เอาไปยื่นให้ที่ครัวเหมือนเดิมเลย แล้วก็เขาจะเรียกเราว่าโอเค อันนี้เมนูคุณได้แล้วมาเอานะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านก็ค่อนข้างหนาแน่นเพราะว่าร้านมันไม่ได้ใหญ่มาก คือโชคดีอ่ะเรามากินกันช่วงบ่ายทำให้แบบเราก็ได้โต๊ะทันทีเลย
เป้ชอบที่นี่มาก ตั้งใจทำคลิปนี้เพราะว่าอยาก present ร้านนี้โดยเฉพาะจริงๆ เดี๋ยวเป้จะแปะลิงก์กับ location ให้เหมือนเดิม สำหรับมื้อเย็นวันนี้เราเลือกเป็นร้านอาหารปิ้งย่าง ร้านนี้ตั้งอยู่ในเมืองคุชาน ถือว่าราคาดีมากสำหรับเมนูอาหารทั้งหมด แต่ว่าร้านเนี้ยจะไม่มีบุฟเฟ่ต์จะเป็น à la carte เนื้อย่างแบบฟินๆเลยร้านนี้ ที่เราสั่งก็จะมี เนื้อเป้ก็จำไม่ได้ว่ามันมีเนื้อส่วนไหนบ้าง ก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็เราสั่งเป็นข้าวยำเพิ่มเติม อร่อยสำหรับร้านนี้เป้ก็ให้ดาวร้านเนี้ยเป้ก็ให้อยู่ที่ห้าดาว อร่อยมาก ห้ามพลาดร้านนี้ของอร่อยเมืองคุชานจริงๆ รสชาติยังติดอยู่ในลิ้นเลย ถ้าเป็นสายของหวานอะอยู่ใน Niseko ต้องมาร้านนี้เลย เขาจะเป็นร้านคาเฟ่แบบน่ารักน่ารักที่มีขายทั้งขนมหวานแล้วก็อาหารเหมือนกัน มีขายของสารพัดกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดที่เราสั่งมาก็จะมีบานอฟฟี่พาย มีพายสตรอเบอรี่ fruit pie แล้วก็ชีสเค้กโหอันนี้บานอฟฟี่อร่อยมาก ตัวเนื้อพายอ่ะเขาอ่ะอร่อยมีความกรอบ fruit cake ก็อร่อยผลไม้แบบหวานอร่อยเลย เราสั่งอาหารเช้ามาคนละหนึ่งของเป้ก็จะสั่งเป็นเบเกิล smoky salmon ของเฮียก็สั่งเป็นบาเก็ตกับออมเล็ตสำหรับร้านเนี้ยเป้ห้าดาวเป้ให้อยู่ที่ ห้าดาวเหมือนกัน อันนี้อร่อย คนที่มาเที่ยวสกีอยู่ที่ Niseko แล้วอยากเติมของหวานกินของหวานอะ ร้านนี้เลยจริงๆอร่อยห้าดาว ร้านถัดไปก็เป็นร้านราเมงที่เรามาในเมืองคุชานตอนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงปีใหม่ทำให้ร้านหลายๆร้านอ่ะปิด แล้วเราก็ต้องมาร้านราเมงร้านนี้มันเป็นร้านราเมง chain มาตรฐานร้าน chain อยู่แล้วก็เรากดตั๋วเสร็จแล้วก็ไปรอพอได้คิวแล้วก็กดเลือกเมนูอาหารแล้วก็รอจนอาหารมาแต่ติดเค็มไปหน่อยแต่โดยรวมอร่อยอยู่ ก็ห้าดาวอันนี้เป้ให้อยู่ที่สี่ดาวอร่อย แต่ว่าติดเค็มไปหน่อยโดยรวมดีหมดแล้วกับคลิปแนะนำร้านอาหารที่ Niseko หวังว่าคลิปเนี่ยจะช่วยให้ทุกคนเลือกตัดสินใจร้านอาหารได้ง่ายขึ้นเป้ก็หวังว่าคลิปเนี่ยจะช่วยทำให้ทริปแผนเที่ยว ร้านอาหารให้มันสมบูรณ์ขึ้นมากกว่าเดิมเพราะว่ารสชาติที่อร่อยคือความสุขที่เติมเต็มในวันหยุดยังไงก็ขอบคุณสำหรับการ ติดตามแล้วก็กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยครับ ไปแล้วบ๊ายบาย